สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะ ก็มาตามข่าวเกี่ยวกับการเมืองของเราต่อ เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้มี่ด้วยจ้า เมื่อดีลทำงาน ทักษิณขยับ บิ๊กแดงขยับ มิชชั่นสุดขอบฟ้า จับตาทหารคอแดง ทัพบก และจังหวะก้าวของอีลีท กระแสข่าวลือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในช่วงเดือนเมษายน พฤษภาคมก่อนที่สวนั้นจะหมดวาระ หรืออาจจะหลังจากนั้นไปสักระยะหนึ่ง กำลังแพร่สะพัดไปถึงขั้นที่จะมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี จากเศรษฐาทวีสินจะกลายเป็นใคร ทั้งแบบที่เป็นไปตามดีล แล้วก็แบบที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้เปลี่ยนดีล อันเป็นจังหวะที่หลายเหตุการณ์นั้นมาบรรจบประจวบเหมาะกันพอดี ทั้งนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกที่ได้รับการพักโทษ ได้กลับมาอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัว หลังจากได้ผ่านสมรภูมิการต่อสู้ ลองผิดลองถูกมาแล้วยาวนานถึง 17 ปี ตั้งแต่ถูกรัฐประหารในปีพ.ศ. 2549 พร้อมกับกระแสของการปรับครม.หรือแม้แต่การปรับเปลี่ยนพรรคร่วมรัฐบาลใหม่ และการขยับของตัวละครการเมืองเดิมๆในบริบทใหม่ แม้ว่าอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ถูกวางตัวไว้เป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยหน้า จะมีการยืนยันว่านายเศรษฐาทวีสินนั้นคือนายกรัฐมนตรีตัวจริง และเป็นเพียงนายกรัฐมนตรีคนเดียว โดยมีแกนนำพรรคเพื่อไทยนั้นออกมาประสานเสียง เสียงหนุน แล้วก็มั่นใจว่านายเศรษฐานั้นจะสามารถอยู่ครบวาระ 4 ปี ถึงขั้นที่นายเศรษฐานั้นแสดงอาการหงุดหงิดกับคำถามของนักข่าวในเรื่องนี้ 2 คน 3 คน โดยเฉพาะในวันที่เศรษฐานั้นได้มุดเข้าไปในบ้านจันทร์ส่องหล้า เพื่อขอเข้าพบนายทักษิณเป็นครั้งแรก ซึ่งถ้าหากเป็นไปตามดีลเดิม ที่ขั้วอนุรักษ์นิยมได้เชื่อกันมาตั้งแต่การเจรจาจัดตั้งรัฐบาล ที่มีเงื่อนไขการไฟเขียว ให้กับทักษิณนั้นได้กลับมายังประเทศไทยโดยไม่ต้องติดคุกหรือว่าผ่านเรือนจำแม้แต่วันเดียว ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือเพียงแค่ 1 ปีจาก 8 ปี และไปนอนที่โรงพยาบาลตำรวจยาวนานถึง 6 เดือน จนได้กลับมาอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า และเตรียมการที่จะทำศึกการเมืองกับพรรคก้าวไกล และพวกด้อมส้ม เพื่อให้พรรคเพื่อไทยนั้นชนะการเลือกตั้ง และได้เป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรี คุมอำนาจรัฐ ปิดทางเข้าออกของพรรคก้าวไกล ในการเดินทางเข้าสู่สภา เข้าทำเนียบให้ได้ ภายใต้ภารกิจในการปกป้องสถาบัน อันเป็น mission ที่ทั้งนายทักษิณและอุ๊งอิ๊งได้ประกาศเอาไว้แล้วว่า จะทำงานเพื่อรับใช้สถาบันหลักของเรา แล้วก็รับใช้ทางกษัตริย์วชิราลงกรณ์อย่างเต็มที่ คือการให้นายทักษิณชินวัตรนั้นมาเป็นแม่ทัพใหญ่และสามารถคุมอำนาจได้ทุกอย่าง ดีลนี้ก็ทำให้เกิดกระแสข่าวมาตั้งแต่แรกแล้วว่า นายกรัฐมนตรีคนละครึ่ง ก็คือยอมให้นายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีก่อน เพื่อจัดตั้งรัฐบาลให้มันรอดไปก่อน โดยสว สายทหาร สายบิ๊กตู่ อหต.นายกรัฐมนตรีในเวลานั้นได้โหวตสนับสนุนนายเศรษฐาทวีสินขึ้นมาเป็นนายก แล้วหลังจากนั้นก็จะให้คนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้ก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี จนเป็นที่มาของกระแสข่าวลือก่อนหน้านี้ว่า อหต.จะ comeback มาเป็นนายกรัฐมนตรีในโควต้า 2 ปีที่เหลืออยู่ เพราะว่าเป็นนายกรวมมา 6 ปีแล้ว แต่ทว่า พลเอกประยุทธ์หรืออหต.นั้นมีภารกิจใหม่ หลังการโปรดเกล้าได้แต่งตั้งเป็นองคมนตรีแล้วก็เป็นที่คาดการณ์กันเอาไว้ว่าได้ถูกวางตัวให้เป็นประธานองคมนตรีในอนาคต เพื่อทำหน้าที่แม่ทัพองคมนตรีขุนศึกวงใน ที่มีความใกล้ชิดกับสถาบันพระมหากษัตริย์ และจะไม่ลาออกออกมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกเป็นแน่แท้ จึงทำให้เกิดกระแสข่าวสะพัดขึ้นมาว่าโควต้าอันนี้จะได้ตกมาเป็นของนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติที่เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคต่อจากพลเอกประยุทธ์นั่นเอง เพราะพรรครวมไทยสร้างชาตินี้เป็นพรรคที่ พลเอกประยุทธ์ได้ร่วมกันจัดตั้งมา โดยเฉพาะเมื่อนายเศรษฐาได้นำเรื่องเข้าครม.แต่งตั้งนายพีรพันธ์เป็นรองนายกที่คุมกระทรวงยุติธรรม และรักษาการแทนหากรัฐมนตรียุติธรรมไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ จึงได้ถูกจับตามองว่าเป็นการเตรียมมาช่วยในเรื่องของคดีทั้งทักษิณแล้วก็ยิ่งลักษณ์ในการเดินทางกลับมาประเทศอีกคนหนึ่ง ตามดีลข้อเสนอของนายทักษิณหรือไม่ เพราะนายพีรพันธ์นั้นก็เก็บเนื้อเก็บตัวและเลี่ยงที่จะตอบคำถามนักข่าวถึงกระแสข่าวในเรื่องนี้จนเป็นที่ผิดสังเกตท่ามกลางข่าวสะพัดในพรรคว่ามีสิทธิ์ในการที่จะลุ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทนเศรษฐาทวีสิน เพราะต้องยอมรับแล้วก็ไม่ลืมว่านายพีรพันธ์นั้นเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่ได้นั่งควบรัฐมนตรีพลังงาน ซึ่งเป็นกระทรวงที่เป็นโควต้าของอหต.มาตลอดระยะเวลา 9 ปีที่เป็นรัฐบาล โดยเชื่อมโยงกับนายทุนพรรคคนสำคัญที่มีบทบาทในการปรองดองของขั้วทักษิณชินวัตรกับขั้วอนุรักษ์นิยม นอกจากนั้นนายพีรพันธ์ยังเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่มีความสนิทสนมกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่เรียนเซนคาเบียลของทางบิ๊กแดงอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผบ.ทบ.จนมองกันว่าน่าจะเป็นตัวแทนในทางการเมืองของ บิ๊กแดงอภิรัชต์ที่จะมาช่วยทางอหต.พลเอกประยุทธ์นั่นเอง สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือเป็นจังหวะที่มีข่าวสะพัดว่าบิ๊กแดงนั้นจะลาออกจากรองเลขาธิการสำนักพระราชวัง เนื่องด้วยอาการป่วยหนักและไม่อาจจะปฏิบัติหน้าที่ในการถวายงานได้อย่างเต็มที่ ที่จะต้องรอดูว่า จะมีพระบรมราชานุญาตให้บิ๊กแดงนั้นลาออกหรือไม่ หรือว่าจะให้รักษาตัว และพ้นจากตำแหน่งหน้าที่และลดการทำหน้าที่ถวายงานลงโดยปริยาย หลังจากที่ได้เคยตกเป็นข่าวในเรื่องของดีลลับลังกาวี จนทำให้ บิ๊กแดงนั้นได้ถูกดองเวรลงโทษ มีข่าวว่าถูกซ่อม และก็ได้ปรับลดบทบาทมาโดยตลอด แต่ก็ยังคงเห็นถวายงานในหลายภารกิจ รวมทั้งการต้อนรับผู้สำเร็จราชการเครือรัฐออสเตรเลีย พระสหายดันทรูนของในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็ยังคงดูเป็นปกติ กระนั้น กระแสข่าวของบิ๊กแดงจะลาออกก็ทำให้กองเชียร์ของพลเอกประยุทธ์และขั้วอนุรักษ์นิยมนั้นมีความหวัง ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองขึ้น มีการร่ำลือออกมาทางด้านของไลน์หรือว่าสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆว่าอภิรัชต์นั้นออกมารอเวลาที่จะได้ขึ้นนั่งนายกรัฐมนตรี หรือว่าออกมานั่งในส่วนของกระทรวงกลาโหม แทนสุทินคลังแสง ชื่อเสียงของอภิรัชต์ได้กลายเป็นความหวังของบรรดาชาวสลิ่ม ที่รู้สึกไม่แฮปปี้กับระบอบทักษิณ ว่าจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งในเร็วๆนี้หรือแม้แต่ในอนาคต เพราะสุดท้ายแล้วก็เป็นคนสายตรงหรือว่าเป็นสายอนุรักษ์นิยม เป็นคนที่มาจากทหาร แล้วก็มีความใกล้ชิดกับทางสถาบันมากที่สุด เมื่อท้ายที่สุดแล้วนายทักษิณและพรรคเพื่อไทยได้สกัดพรรคก้าวไกลให้พ้นทางไป แล้วก็จะเหลือวิธีสุดท้ายที่ทหารไทยนั้นมีความถนัดมาก แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีกระแสข่าวออกมาว่า mission ที่แท้จริงของบิ๊กแดงแล้วนั้นก็คือการมาเสริมกำลังนายทักษิณชินวัตร รุ่นพี่ตท10ในการสู้ศึกการเมืองครั้งนี้ และจะยืนหยัดในเรื่องของการปกป้องสถาบันโดยมีตัวเชื่อมคนสำคัญที่ทำให้สองขั้วนั้นมาปรองดองกันได้ การคาดหมายต่างๆนานานี้สะท้อนว่าไม่มีใครเชื่อว่าบิ๊กแดงนั้นป่วยหนักจริงเลย เพราะเห็นว่ามีความเป๊ะ smart นะคะ แล้วก็แข็งแรงมาโดยตลอด และก็ออกถวายงานรับใช้ใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลา แต่มองว่าอาจจะเป็นกลยุทธ์ในการปลีกตัวเองออกมาจากความเกี่ยวข้องกับสถาบัน เพื่อเตรียมมาทำงานทางด้านการเมืองแบบทั้งเบื้องหลัง หรือแม้กระทั่งเบื้องหน้า หรือนั่นก็คือการรับตำแหน่งทางด้านการเมืองจริงจังนั่นเอง โดยมีการเชื่อมโยงไปกับดีลข้ามขั้วและดีลลังกาวี ที่มาของความปรองดองจนกระทั่งทำให้ทักษิณชินวัตรนั้นสามารถที่จะกลับมาแบบพิเศษ และการตั้งรัฐบาลผสมข้ามขั้ว โดยที่สวนั้นได้เต็มใจ พร้อมใจโหวตให้กับทางเศรษฐานั้นได้ก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั่นเอง แต่จริงๆแล้วกระแสข่าวได้มีการยืนยันว่าอภิรัชต์นั้นป่วยหนักจริง แต่ไม่ได้ต้องนอนติดเตียง โดยมีเอกสารประวัติการรักษารับรองโดยนายแพทย์2คนว่าบิ๊กแดงนั้นมีอาการเจ็บป่วย 3 โรค ทั้งไซนัสโพรงจมูกเรื้อรัง ที่อาจจะลุกลามเป็นโรคร้ายในโพรงจมูก ที่จะต้องได้รับการรักษาดูแลอย่างต่อเนื่อง แต่ที่หนักกว่านั้นที่ทำให้บิ๊กแดงต้องการที่จะรักษาตัวแล้วก็ดูแลสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอนอนให้เป็นเวลานั้นก็คือ เส้นเลือดหัวใจและเส้นเลือดในสมอง เพราะมีรายงานข่าวจากแหล่งคนใกล้ชิดได้ระบุว่า บิ๊กแดงนั้นป่วยเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ หัวใจขาดเลือด มีแผลที่กล้ามเนื้อหัวใจ ต้องใส่ขดลวด รวมทั้งหลอดเลือดเส้นเลือดใหญ่สองเส้นนั้นมีปัญหา หากมีการออกกำลังกายอย่างหนักก็จะมีโอกาสในการเกิดหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันได้ จึงได้ทำบายพาสสองเส้นอีกทั้งลิ้นหัวใจหนา มีหินปูนเกาะทำให้เกิดลิ้นหัวใจรั่ว และหัวใจเต้นผิดจังหวะ ทั้งนี้ยังมีประวัติของเส้นเลือดสมองขาดเลือดชั่วขณะ จึงเสี่ยงการเกิดโรคหลอดเลือดสมองขาดเลือดได้ แต่แม้อาการป่วยดังกล่าว กองเชียร์สายอนุรักษ์นิยมก็เชื่อว่าน่าจะสามารถรักษาหายขาดได้ และสามารถจะใช้ชีวิตตามปกติได้ เพียงแต่ว่าจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ออกกำลังกายให้หนักจนเกินไป แต่ก็ยังคงที่จะสามารถทำงานทางด้านการเมืองได้ กระแสข่าวนี้ส่งผลให้พรรครวมไทยสร้างชาติคึกคักขึ้นมาทันทีทันใด เพราะบิ๊กแดงนั้นเป็นคีย์แมน เป็นแม่ทัพสำคัญในยุคของประยุทธ์ เสมือนว่าได้มีการแตะมือกันเรียบร้อยแล้ว เมื่อประยุทธ์ได้เข้าไปอยู่ในข้างใน ในฐานะขององคมนตรี ดังนั้นจึงถึงเวลาที่บิ๊กแดงจะได้ออกมาสำแดงทำหน้าที่ โดยเป็นกำลังเสริมแม่ทัพของทักษิณชินวัตรในการกรำศึกการเมือง เพราะถึงอย่างไรแล้วนายทักษิณชินวัตรนั้นก็คือสายเลือดเตรียมทหารนั่นเอง แต่หากไม่ได้เป็นไปตามดีล ก็คืออาจจะมีการใช้องค์กรอิสระ มีการฟ้องร้องเอาผิด ในกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินต้องรับผิดชอบต่อกรณีของเงินหมื่นดิจิทัล ที่อาจจะทำไม่ได้ดั่งที่ได้หาเสียงเอาไว้ ที่อาจจะเป็นดีลหรือว่านอกดีล ที่นายเศรษฐานั้นอาจจะไม่รู้ แต่นายทักษิณนั้นรู้อยู่แล้ว หรือหากนายทักษิณชินวัตรไม่รู้ ก็จะกลายเป็นการหักดีล เพื่อให้มีนายกรัฐมนตรีที่มาจากขั้วอนุรักษ์นิยม จากสายอีลิท จนมีชื่อของนายกสำรองซ้อนขึ้นมาอีกหลายคนในช่วงนี้ เช่น บิ๊กป้อม ประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ดูเหมือนจะมีความหวัง กลับมา active ออกมาเปิดตัวอีกครั้ง ได้ลงพื้นที่ มีแรงบันดาลใจในการประกาศให้พรรคพลังประชารัฐนั้นเป็นพรรคอนุรักษ์นิยม ที่มีความทันสมัย กลับมาแต่งกายในสีฉูดฉาดสีแดง โดยระบุว่านี่คือความทันสมัยท่ามกลางข่าวสะพัดว่าได้ต่อสายคุยกับนายทักษิณชินวัตรเรียบร้อยแล้ว และมีการนัดหมายที่จะเข้าไปพบที่บ้านจันทร์ส่องหล้า เพราะบ้านจันทร์ส่องหล้านั้นเป็นที่คุ้นเคยของประวิตรวงษ์สุวรรณเมื่อครั้งได้เป็นนายทหาร ในกองทัพลุ้นเก้าอี้ผบ.ทบ.ก็เป็นขาประจำในบ้านจันทร์ส่องหล้าและเป็นที่สนิทสนม มีความใกล้ชิดกับทางคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์ถึงขั้นที่จะเคยจับคู่ให้กับสตรีในทีมของตัวเองมาแล้ว อีกทั้งในระยะหลังๆนี้บิ๊กป้อมก็มีการเปิดตัวกับบิ๊กแป๊ะจักรทิพย์ชัยจินดาเป็นอดีตผบ.ตร.ลูกรักมาร่วมกิจกรรมกับแกนนำพรรคพลังประชารัฐโดยร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกันที่บ้านป่ารอยต่อจนได้ถูกมองว่านี่น่าจะเป็นสัญญาณบางประการหรือไม่ เพราะว่าจักรทิพย์เองก็เป็นเพื่อนรักเตรียมทหารในรุ่นที่ 20 ของทางบิ๊กแดงอภิรัชต์ด้วยเช่นกัน รวมถึงนายกสำรองอย่างเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่เป็นสารตั้งต้นในการจับมือร่วมกับพรรคเพื่อไทยตั้งแต่แรกในการจัดตั้งรัฐบาลผสมข้ามขั้ว จนทำให้เกิดกระแสข่าวลือว่าน่าจะมีสัญญาสุภาพบุรุษที่จะทำให้นายอนุทินได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี หากนายเศรษฐาจะต้องประสบอุบัติเหตุทางการเมืองก่อนครบวาระ เพราะต้องไม่ลืมว่าการปรากฏตัวของนายเนวินชิดชอบผู้มีบารมีนอกพรรคภูมิใจไทยที่ไปเตรียมการรองรับการกลับไทยของทักษิณชินวัตรที่ฝูงบินย่านดอนเมือง ขณะที่บรรยากาศในกองทัพก็มีความเข้มข้นมากขึ้นรอดูจังหวะการก้าวของบิ๊กแดง ว่าจะได้ไฟเขียวให้ลาออกมาจริงหรือไม่ แต่ไม่ว่าจะได้ออกมาหรือไม่ ก็ถือว่าเป็นการขยับตัวครั้งสำคัญทางด้านการเมืองเพราะนายทหารที่ได้ชื่อว่าสายตรงบิ๊กแดงก็พร้อมรองรับทุก mission เพราะหากทุกอย่างเป็นไปตามดีลก็คาดว่าบิ๊กปูหรือว่าพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ เสถบก็จะกลายเป็นแกนนำรุ่นตท26โดยขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.คนต่อไป ในการโยกย้ายเดือนกันยายน 2567 นี้ และสามารถที่จะนั่งยาว 3 ปีจนกันยายนปีพ.ศ. 2570 ที่จะเป็นช่วงก่อนการเลือกตั้ง ถึงแม้ว่าจะมีการแคนดิเดตผบ.ทบ.จากตท24ถึง2คนก็คือบิ๊กหยอย พลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผช.ผบ.ทบ.ที่เคยเป็นทหารรักษาพระองค์ที่ร.1 รอ.และบิ๊กหนุ่ยพลเอกธราพงษ์มะละคำผช.ผบ.ทบ.สายคอแดงบูรพาพยัคฆ์ แต่ถ้าหากทางบิ๊กแดงอภิรัชต์ยังมี power และจะหนุนทางพลเอกพนาให้ขึ้นผบ.ทบ.ส่วนทางพลเอกธราพงศ์ก็จะข้ามไปเตรียมที่จะขึ้นเป็นผบ.ทหารสูงสุดคอแดง ส่วนทางพลเอกอุกฤษคอเขียวก็จะไปรอจ่อเป็นปลัดกลาโหมในเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2568 ดังนั้นจึงเป็นที่จับตามองไปที่ผบ.ทบ.หลังจากปี 2570 ที่เป็นช่วงของการเลือกตั้งและหลังการเลือกตั้ง หากนายทักษิณแล้วก็พรรคเพื่อไทยนั้นทำ mission ไม่สำเร็จจนเกิดปรากฏการณ์ส้มทั้งแผ่นดินแบบที่พรรคก้าวไกลคาดหวัง จนไม่อาจที่จะใช้ระบบรัฐสภาสกัดกั้นพรรคก้าวไกลได้ เมื่อนั้นก็จะเกิดความเสี่ยง โดยคาดกันว่าในเวลานั้นผบ.ทบ.จะเป็นแกนนำตท.27 หรือ 28 ที่จะต้องดันกันขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่ 1 ในการโยกย้ายเดือนกันยายนนี้แล้ว เพื่อที่จะเติบโตขึ้นไปจ่อให้ทันขึ้นผบ.ทบ.โดยมีทั้งแม่ทัพใหญ่ทางพลโทอมฤต บุญสุยา แม่ทัพน้อยที่ 1 สายทหารเสือราชินีของพลเอกประยุทธ์ แล้วก็แกนนำตท.27 ที่จะขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่ 1 แล้วก็เข้าลายหรืออาจจะถูกเบียดแทรกโดยตท.28 ที่จ่อขึ้นมาถึง 3 คนจากรองแม่ทัพภาคที่ 1 เช่นรองไก่ วรยศ เลืองสุวรรณ หรือว่ารองกอล์ฟ สราวุธ ชัยสิทธิ์ และรองมด อาจิน ปัทมจิต ที่ล้วนแล้วแต่เป็นทหารคอแดงทั้งสิ้น โดยเป็นที่รู้กันดีถึงความสำคัญของตท.28 ที่มีแกนนำรุ่นนอกกองทัพมีบทบาทสำคัญใกล้ชิดสถาบันพระมหากษัตริย์ ดังนั้น mission ที่สำคัญก็คือผบ.ทบ.ต่อจากนี้คือการปกป้องสถาบันในทุกวิถีทาง แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องมารอดูกันว่าเมื่อพลเอกประยุทธ์ได้เข้าไปทำหน้าที่สำคัญแล้วจะเป็นจังหวะในการแตะมือให้กับบิ๊กแดงอภิรัชต์ได้ออกมาแทนตัวเองหรือไม่ เพื่อเป็นการร่วมมือกันกับทักษิณชินวัตรในบทบาทใหม่ บทบาทของขั้วอนุรักษ์นิยม แล้วก็เดินหน้าในการปกป้องสถาบันอย่างเต็มกำลัง ได้รับฟังข่าวนี้แล้วคุณคิดเห็นอย่างไร รับได้หรือไม่ รบกวนช่วยกันแสดงความคิดเห็น แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ